สวัสดีทุกคนเนาะ สำหรับมื้อนี้เฮาก็สิไปแอบขี่รถจักรอยู่ตามเส้นทางหลวงนั่นเองเนาะ เนื่องจากว่าอยู่ฝั่งลาวนี่เขาเจ้าสิแล่นเบื้องขวามือหั้นนะ แต่ว่ามาอยู่ฝั่งไทยเขาเจ้าก็สิแล่นเบื้องซ้ายมือ นั่นแหละ เดี๋ยวไปลองฝึกเบิ่งเนาะ เพราะว่ามาใช้ชีวิตอยู่ไทยอาจสิได้แบบไปตะลงตลาดอิหยังประมาณนี้นะ โอเค ตอนนี้ก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเฮาก็สิไปขับขี่ก่อนนะคะ <laughs> แต่ว่าก็มีคนฝึกให้อยู่เด้อ <laughs> นี่เลยจ้า ລົດຈັກຂອງເຮົາ ພ້ອມແວ່ນ. ແຕ່ວ່າກ່ອນຊິອອກໄປ ດຽວໃສ່ໝວກກັນນັອກກ່ອນນະจ๊ະ. ຕາມທີ່ສັງເກດ ຢູ່ປະເທດໄທນີ້ ເຂົາເຈົ້າມັກໃສ່ໝວກກັນນັອກແບບນີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າຢູ່ລາວແບບນີ້ບໍ່ມີຈ້າ <laughs> ມີຕັ້ງແຕ່ໝວກກັນນັອກແຕກເຂົາເອົາມາໃສ່. ສ່ວນຫຼາຍເຂົາເຈົ້າບໍ່ນິຍົມຫັ້ນນະ ເຂົານິຍົມອັນທີ່ມັນມີແວ່ນປົກຫັ້ນນະເນຍ. ແຕ່ວ່າຢູ່ໄທກໍເຫັນແບບນີ້ກໍຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະຫຼາຍນະ ກໍເລີຍແບບເປັນເລື່ອງທີ່ແບບແປກໃໝ່ສຳລັບເຮົາ. ໄປ. ໄປແລ້ວເດີ. ແຕ່ມັນກໍບໍ່ຍາກດອກ ເພາະວ່າເຮົາກໍຂີ່ລົດເປັນເນາະ. ພຽງແຕ່ວ່າມັນປ່ຽນອັນເລນທີ່ແບບວ່າເຮົາໄປຫັ້ນນະ ຈາກທີ່ເຄີຍຂຶ້ນໄປຈັ່ງຊີ້ ໄປເບື້ອງຂວາ ມັນອາດຊິປ່ຽນເປັນເບື້ອງຊ້າຍ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ນະ. ໄປລະ.
กำลังรู้ ว่ารถจักรอยู่เมืองไทยเปิดไฟตลอด 24 ชั่วโมง <laughs> อันนี้ก็ตกใจว่าอ้าว มันมืดแล้วบ่หรือว่าอิหยังจั่งใดวะว่าซั้น อันคือมีไฟเปิดตามรถจักรจริงแล้วบ่แม่นเนาะเพราะว่าอยู่เมืองไทยเขาเจ้า ต้องเปิดไฟตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับคนที่เขาขี่รถจักรก็สิรู้ดีนะคะแต่ว่าอยู่เมืองลาวบ่เด้อจ้าเปิดตั้งแต่ช่วงยามค่ำส่ำนั้นจ้ะกลางวันเขาก็ เห็นเราเปิดเขาก็สิบีบแตรใส่ปิ๊กๆเจ้าลืมปิดไฟสงสัยเจ้ามาตั้งแต่เล่นกลางคืนบ่ <laughs> สำหรับการขับขี่ก็ บ่ยากแล้วก็บ่ง่ายเพราะว่าเราก็ขี่รถเป็นอยู่แล้วเพียงตั้งแต่ มันบ่คุ้นกับทางแล้วก็ตอนที่เปลี่ยนเลนหั้นน่ะ ปกติแล้วคัน อิหยังแหละผู้ใดที่เคยไปเมืองลาวคือสิรู้เนาะว่าเขาเจ้าอยู่เมืองลาวเขาเจ้าแล่นทาง เบื้องขวาตอนสวนขึ้นหรือว่าสวนลงพอแล้วไปแล้ว <laughs> ตอนนี้เราก็ขี่มาฮอด น้ำพุอยู่ที่ ปากช่องเขาใหญ่จ้าเดี๋ยวสิไปเบิ่งก่อน นี่เลยจ้าน้ำพุจะเบิ่งโคตรใสเลยขนาดว่ายามฝนนี่น้ำก็ยังใสใส โอ้ โคตรใส บ่รู้ว่ามันเป็นสีอิหยัง อันอยู่วังเวียงอะเขาเจ้าเอิ้นว่า สีฟ้าเนาะ อันนั้นก็สิเป็นบลูลากูน แต่ว่า มันบ่แม่นสีบลูเดะ มันใสแบบ ใสจนมันบรรยายบ่ถูก <laughs> ใสอีหลี แต่ว่าเขาเจ้าก็ลงเล่นน้ำอยู่ โอ้ แต่ว่า ใสอีหลี ว้าว คันอยู่แถวบ้านเขาเจ้าก็สิว่าน้ำออกบ่อหั้นนะ ออกบ่อคือแบบน้ำสางหั้นนะ เวลาที่เขาเจ้าขุดลงแล้วมันก็สิออกบ่อขึ้นมา อันนี้อยู่ไทยเขาเจ้าเอิ้นน้ำผุด ก็คือน้ำออกบ่อนั่นแหละ เพราะว่า มันขึ้นมาจากพื้นดินหั้นนะ เออ โอ้โคตรใส ว้าว สะอาดขนาด แต่ว่าอยู่เบื้องนั้นเขาเจ้าก็อาบน้ำกันอยู่ที่สุดอยู่ ใสอีหลี ใสแบบ บ่มีคำบรรยายโคตรใส <laughs> ใสใส แล้วสิพาย่างขึ้นไปเบิ่งต้นน้ำ แต่ว่าหม้องนี้เขาบ่ให้ลงเดะ เพราะว่ามันเป็นบ่อนที่น้ำออกบ่อ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าผู้ใดอยากอาบก็อาบอยู่พู้น ใสอีหลี ใสจนเหลียวเห็นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในหนองน้ำ ปกติก็สิเห็นตั้งแต่อยู่หัวนานะ เขาเจ้าขุดน้ำสางอยู่ อั่น นา น้ำมันก็สิออกบ่อออกมาจั่งซี้แหละ ก็สิใสประมาณนี้แหละ แล้วเขาก็เจ้าก็เอามากิน อันนี้กินก็ได้เลยนี่ กินสดๆเลย เดี๋ยวสิลองชิมเบิ่ง <laughs> โอ้ เดี๋ยวเบิ่ง โคตรใส น้ำจากธรรมชาติ เดี๋ยวสิลองชิมเบิ่งว่าเป็นอิหยังจั่งใด มันสิออกแบบ คล้ายๆคือแบบน้ำมันออกมาจาก อั่น ซอกหิน <laughs> มันสิมีความแบบกลิ่นแบบหินๆแหน่จักหน่อยหนึ่ง บ่คือกันกับน้ำที่เรากินอยู่ในเรือนหั้นน่ะ มันเป็นน้ำสดๆเดะ อีกจักหน่อย แซ่บ <laughs> เอาล่ะ เดี๋ยวเราก็สิพาทุกคนไปขี่รถจักรเลาะต่อเนาะ เราก็สิไปต่อกันนะคะ กับการขี่มอเตอร์ไซค์เปิดไฟวัดมือ <laughs> จะว่าโอ๊ยสาวขวัญเจ้าก็โพดเนาะเอ้าคนบ่เคยเห็นเนาะอันนี้อยู่เมืองไทยขี่มอเตอร์ไซค์เปิดไฟตลอด <laughs> บ่มีอัน มื้อลับไฟก็ได้ว่าตั้งแต่ขี่รถจักรไปไฟก็ติดเลยอะเดี๋ยวเราสิไปต่อกันนะจ๊ะ เป็นอิหยังที่ Amazing <laughs> Amazing Thailand นะคะ แต่ว่าตอนนี้ลาวกำลังสิแล่น <laughs> ไปแล้วเด้อลาวแล่น เนี่ยๆๆจะเบิ่ง ไฟหุ่งโลด เวลาที่เปิดเครื่อง <laughs> โอ๊ย <laughs> รถก็สูงกว่าคนเลยมันเป็นจั่งซี้ <laughs> มันยากแต่ตอนอันเปลี่ยนเลนหั้นแหละ ไปทางใดล่ะบัด <laughs> มันยากแต่ตอนเปลี่ยนเลนน่ะเด้อ ไปซ้ายหรือไปขวาผู้คุม <laughs> ตอนนี้เราก็ขี่รถมาเจอตลาดและ เราก็มีเงิน200 บาท จะหาเลาะซื้อของกินกัน แต่ว่าฝนก็กำลังสิมา ระยิบระยับลงมาแล้วเด้อฝนก็ได้
สวัสดีครับเก็บตังค์ครับ
ดอกกระเจียว
10 บาทจ้า
เอาสองมัดค่ะ
10 บาทค่ะ
เจียวอันนี้อร่อยอร่อย
อร่อยค่ะ นี่ก็นั่งกินอยู่แม่ค้าก็การันตีตัวเองด้วย กินเองด้วยนะคะ เนี่ย
เนี่ยถุงเท่าไหร่
ถุงใหญ่20ถุงเล็ก10 บาท 40 50 บาทค่ะ
อันนี้แม่นปูอิหยัง
ปูดองปูเค็มนี่แหละค่ะ
อ๋อ
ก็เวลานี้ก็ไปล้างก่อน ล้างแหวะออกแล้วก็ล้างเลย
ใส่ส้มตำเนาะ
จ้า
อร่อยไม่เอา <laughs> เอาแต่นั้น เท่าไหร่คะ
50 บาทจ้ะ
50 บาท
ขอบคุณค่ะ
เท่าไหร่คะ
กำละ20
กำหนึ่ง20 บาท
3 กำ 50ไปเลย
3 กำ50
ไปชิมดูก่อนได้ครับผมแคบหมูโบราณไหมครับ ชิมได้เลยจ้ะ
<laughs> เขียวกัดบ่ได้
อันนี้เป็นหมูแดดเดียวครับผม
อันนี้หมูแดดเดียว
ครับผม
หนูสิซื้อสั่ง20 บาทนี่ขายบ่แคบหมูอะ
ไหนแคบหมูราคาเริ่มต้น50 บาทจ้ะ
อ๋อ ซื้อซอยก็ได้
ฮะ
ซื้อซอยก็ได้เอาถุงหนึ่ง
ครับครับเอาถุงน้อยเนาะ
ถุงหน่อย
ครับขนาด10 บาทครับ ขอแลกตังค์100
กำไรกำไร <laughs> ส่วนหลายเขาเจ้าก็สิขายของกินสุกหลายหลาย
เลือกเลยจ้า10 บาทเลยจ้าพี่ขา หน่อไม้ต้มมาเลยครับผมต้มแล้วครับกินได้เลย
เอาอันหนึ่งค่ะ เดี๋ยวใส่ถุงนี้ก็ได้ค่ะ
ครับ
10 บา
นับเหรียญ
ท
นับ
โอเค อ้ำเหียละ
นั่น
<laughs> เงินเหรียญบ่กิน
โอ้ยเนาะ โอ้
<laughs> มามามาเดี๋ยวซื้อใหม่
หนึ่งสอง สาม ก็เนี่ย10 บาท
โอเค
นี่10 บาท
มา
นี่10 บาท
อ๋อ
ยื่น
ขอบคุณมากครับ
อืม
ดอกกระเจียว
อยู่ในเอาไหมครับผมทุกอย่าง10 บาทเลยครับ
อันนี้บ่มีอันมัดน้อยๆเนาะ
อันเนี้ย10 บาทนี่ฮะ
อ๋อ
นี่ฮะ10 บาท วางเลยครับเดี๋ยวเลือกอะไรอีกไหม อันนี้แตง10 บาทถั่วพูก็10 บาท ขอบคุณมากครับ
ไปเลยครับ อันนั้น140ครับผมอันนี้ 120
อ๋อ อันนั้น140อันนี้120อันนี้100เอาอันนี้ถาดหนึ่ง
ไหนครับพี่เรียกอะไรครับ
ถูกกว่าอยู่บ้านเด้ อยู่บ้านก็แพงๆในอาหารทะเล แล้วก็เอา หมึกนำ
น้ำแข็งไหมครับพี่
เอาหมึกอันนี้ รวมเป็น200เนาะ
200ครับพี่
ถูกก็อยู่บ้านเด้อยู่บ้านแพงๆในอาหารทะเลช่วงนี้อะเพราะว่าเรตเงินบาทมันขึ้นเนาะเป็นธรรมดา <laughs> เพราะว่านำเข้านั่นเอง
ใช่แล้วต้องไปซื้อในห้างนะ
กายงบแล้วเด้
ครับผม
อะไรว่าอันซื้อเงินมา200เบิดไป400แล้ว
<laughs> ครับพี่ขอบคุณครับ
แต่ของกินมาหลายอยู่เดี๋ยวสิกลับบ้านก่อน อยากสิบอกว่าตอนออกมาจากน้ำพุนั่นน่ะ อันนี้ก็ขี่ขึ้นไปทางนี้เลยรถเขาเจ้าก็สวนว่าอันนี้ก็งงว่าอ้าวคือมาบ่ถูกทาง <laughs> ไปบ่ถูกเนาะเพราะว่าอันอยู่บ้านเนาะเวลาสิขึ้นไปจั่งซี้นะ ก็สิขี่ขึ้นไปเลยแต่ว่าอยู่ไทยเขาเจ้าก็สิข้ามไปเลนนั้นหั้นนะ ก็เลยเป็นงงๆจักหน่อยยังบ่ชินจ้ะ <laughs> เดี๋ยวอยู่ไปโดนๆอาจสิชินเองนะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้ก็งงๆงักๆไปก่อนนะเพราะว่ามันบ่ชินอะเนาะตอนที่แบบเปลี่ยนเลนนี่แหละมันสำคัญ ก็คือ <laughs> ลืมข้าว กลับบ้านจ้ะ บ๊ายบายไปละแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนนะซ้อมๆไว้ก่อนตามสไตล์ Khouanxai Channel นะจ๊ะเฮ็ดหยังก็ต้องซ้อมต้องลองก่อนถ้ามันไปต่อได้ก็ไปแต่ถ้ามันไปต่อบ่ได้ก็จบจ้าไปละบ๊ายบาย